สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ
พ่อไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับบีมกันในช่อง beam channel ค่ะ วันนี้นะคะบีมจะไปหาปลาค่ะ ซึ่งแม่น้ำตรงนี้บีมยังไม่เคยไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงได้ข่าวว่ามีปลาเยอะมาก มีปลาเยอะมาก โอ้ย เมื่อกี้เราขับรถมาครึ่งทางนะคะเอ่อไม่ใช่สิ เราขับรถมาสองส่วนหนึ่ง สองขับรถมา อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เราเดินนะคะ ตอนนี้เรากำลัง เราก็เดินไปเรื่อยๆ แต่งตัวนิดนึง มีปลาเยอะมาก
พ่อบอกว่าเยอะมาก
มีปลาเยอะมาก
อืม
โอ้
มีเจ็บลูกใส่นะข้อข้อ
ใส่ในข้อ
ในนี่เหรอ
โน่นโน่นโน่น
นี่ นี่คือเยอะนะนี่เลย
อ๋อ
กูต้องทา
อืม
โอ้ยาปลามาแน่ ไม่ถนัด ถ่ายไปด้วย ไงทำไมปลา
นี่ย้อนแสงอีก
别开了，不要。你到时候开了，可以。
ดิ้นดิ้นดิ้นทุบไป
ใส่แล้วนี่ ได้ไหม ได้ไหม
ได้ ฮ่า
มีอยู่ไหม
นี่
ไปจ้ะ บัวนี่ได้บัว นี่ผู้สู้ อะไรโอเด
โอราบาด
来这块。
อาชีพไหนรูมันเล็ก ได้แล้ว
มีอยู่ไหม
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้หมดแล้ว
ได้เหรอ
โอ้ย
มา
นี่นี่
ผมมือมากหมดละ เจ็ดตัวละ
อู้จริงเหรอ
อืม
ดึงคนเดียวเหรอ
อืม นี่พอละ ครบอาทิตย์หนึ่งละ
อะไรนะ
<laughs> นี่นี่มาดูนี่ <laughs> อยู่นี่เลย
เจ็บจุดบาบอหน่อย อืม ไม่นั่งเหรอ วันนี้นะคะ เราคิดว่าเราจะพอแล้วจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู มีปลาตัวใหญ่ด้วย นี่
好。
อันนี้คือ อันนี้ที่เขาจัดมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ของเราเมื่อกี้น่าจะมีเยอะนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนไทยอ่ะ
โก โกวาซา
คนไทยเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
ใครเคยกินของป่าบ้างไหมคะ กะเหรี่ยงเรียกว่าโกวาซา เผ่า พี่น้องละวะเรียกว่า กะเซ มันจะมีอยู่สองชนิดนะคะ เปรี้ยวกับหวาน อันนี้ถือว่าหวาน ตอนนี้เราก็หาปลากันเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว อันนี้คือโอเคผลไม้ป่า รสชาติจะหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว หวานออกเปรี้ยว ภาษาลัวเรียกว่ากะเซ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากวาซา ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับนะคะ เดี๋ยวเราพอถึงบ้านเดี๋ยว จะให้ดูว่าเราได้เยอะแค่ไหน ในบรรยากาศ ใกล้ๆเลยก็ได้ ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้วเราจะทำความสะอาด ปลาปูอะไรที่เราได้มานะคะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังมีชีวิตอยู่ นี่ตัวนี้นี่บิมล้วงมาจากในหินเลยนะคะ เฮ้ย ดิ้นแรง ง่ายเราจะ
เละเลยเนี่ย
โอ้ยอันนี้คือปากปูเหรอ
อืม
ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นมันคีบหางปลาอยู่
ใช่
เราจะเลือกปลาตัวใหญ่ๆก่อน อ่ะให้ดูแบบ ดูอย่างนี้นะคะทุกคน ว้าย เห็นไหมคะเมื่อกี้ ปูปูยังไม่ได้เอากะเอาเอาไอ้หน้ามันออก ออกไป กำจัดมันกลัว กลัวปู อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
ปลาลิม
ปลาหลิม
ญาโพซู
ยาโพซู สำหรับจานนี้นะคะเราจะเอาไปแกงนะคะ เดี๋ยวจะให้แม่เป็นคนทำกับข้าว และที่เหลือนี้ เดี๋ยวแจกจ่ายอายามีปู กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังคัดแยกปลานะคะ คัดแยกแล้วก็ทำความสะอาด ปลาตัวเล็กตัวน้อย จะหมดแล้ว
过过，你要不我对，你要不么呀？
มาค่ะมากินข้าวกัน
ไม่ใช่ฮะกินข้าว
嗯，我把没来，嗯，来，也可以。
สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ